ถึงแม้ว่าจะเหลือเพียง ไม่เท่าไหร่ก็ขอเสียงปรบมือสักน้อยเหอะ <laughs> ค่ะ ก็เพลงแรกนะคะเป็นเพลงลับแลไม่แลลับขับร้องโดยนางสาวเบญญาณี เทียบเทียมคำร้องก็อมรรัตน์การธัญรัน เพลงลับแลไม่ลับลับนี่ก็กล่าวถึง
ไปหมด
กล่าวถึง ความดีหรือว่าสิ่งที่ดีในอำเภอลับแลที่ มีอยู่นั่นก็คือเกี่ยวกับหัตถกรรมพื้นบ้านมี ทุเรียนหลงหลินแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง มีพระศรีพนมมาศเป็นสิ่งที่
ยกยก ยก ยก
สำคัญที่สุดในเมืองลับแลแล้วก็มีสาวงามลับแลผู้ที่มีความงดงามและ อ่อนช้อยนะคะแล้วก็เพลงที่สองก็จะเป็นอุตรดิตถ์ท่าเหนือติดต่อกันสองเพลงขอเชิญรับชมรับฟังเลยค่ะ
มา ตะอายมาแอวเมืองลับแล มาตะ นา มาแอวเมืองในฝัน เมืองลับแลเฮานี้มีสารพัน หากอายหันอาจบ่อยากจากลับแล มาตะอายมาแอวเมืองลับแล มาไขประแจเข้าสู่เมืองสวรรค์ สาวลับแล บอกคิดจะไข ละกัน หากอายหันอาจบ่อยากจากลับแล รักสีพนมมาศรักท่านสิดาอาจ แหลงไม้กวาดตองกองอีกลงลิ้น คือทุเรียนเรื่องชื่อ ระบิน อร่อยลิ้น ลางสาดรสชาติดี หากอายมาเมืองลับแลอย่าแลลับ ขอให้กลับมายืนอีกห สาวลับแลยังบ่ลืมอ้ายหน้ามนหมู่เฮาทุกคนรออ้ายกลับมาลับแล มาตะอายมาแอวเมืองลับแล มาไขประแจเข้าสู่เมืองสวรรค์ สาวลับแลบ่คิดจะไข ละกัน หากอายหันอาจก็อยากจากลับแล พระศรีพนมมาศพระแท่นศิลาอาสน์ แหล่งไม้กวาดตอนกงอีกลงลิ้น คือทุเรียนเรื่องชื่อลือระบิน อร่อยลิ้นลางสาดรสชาติดี หากอายมาเมืองลับแลอย่าแลลับ ขอให้กลับมาเยือนอีกคน สาวลับแลยังบ่ลืมอายหน้ามน หมู่เฮา ทุกคนรออายกลับมาลับแล หมู่เฮา ทุกคนรอหาอายสู่ลับ แล อุตรดิตถ์ดินแดนท่าเหนือ มีตำนานมากเหลือ ถิ่นเหนือแดนเมืองลับแล เวียงเจ้าเงาะน้องงามงามเหมาะคือน้องตะแล ถิ่นคนสัจจะเที่ยงแท้ ลับแลแดนคนจริงใจ อุตรดิตถ์ดินแดนความฝัน มีผลไม้มากพัน ทั้งถิ่นเหนือแด นใต้ ทุเรียนลานสาดสับปะรดหวานชื่อดังทั่วไทย เหล็กน้ำพีลือไกล ถิ่นสักใหญ่เคยรุ่งเรืองพระแท่นศิลาอาสถิตจิตใจ หลวงพ่อเพชรองค์ใหญ่ศูนย์รวมใจ พระคู่เมืองอีกองค์พระฟังเมืองสว่างคบุรีรุ่งเรือง อนุสาวรีย์คู่เมืองคือท่านพ่อพระยา พิชัย อุตรดิตถ์ดินแดนสวรรค์ มีเขื่อนสิริกิติ์กั้น ปิดลำน้ำนานเอาไว้ อีกภูสอยดาวกันเขตไทยลาวผู้ดูเชื่อมไทยให้ชาวอุตรดิตถ์ยิ่งใหญ่ รวมน้ำใจ ทำความดี
ไม่ใช่คนเราทำงานด้วยกันไม่ใช่มานั่งด่ากัน ต้องใจเย็นๆผมก็ยอมรับผิดแล้วว่าผมไม่ได้บอก
พระแท่นศิลาอาสถิตจิตใจ หลวงพ่อเพชรองค์ใหญ่ศูนย์รวมใจ พระคู่ เมืองอีกองค์พระฟังเมืองสว่างคบุรีรุ่งเรือง อนุสาวรีย์คู่เมืองคือท่านพ่อพระยา พิชัย อุตรดิตถ์ดินแดนสวรรค์ มีเขื่อนสิริกิติ์กั้น ปิดลำน้ำนานเอาไว้ อีกภูสอยดาวกันเขตไทยลาวผู้ดูเชื่อมไทยให้ชาวอุตรดิตถ์ยิ่งใหญ่ รวมน้ำใจ ทำความดี
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ปรบมือให้นักแสดงนะครับอ่ะถ่ายเข้าแถวหน้ากระดานหน่อยครับถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกหน่อย นะครับ ตอนนี้เขากำลังเจริญพุทธมนต์เนาะ เราก็แสดงไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่า ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญ เอ่อ ผมมองไม่เห็นใครเลยเนี่ยเดี๋ยวผมมอบเองเลยเนาะ
ได้ได้ได้
ในมอบให้กับผู้แสดงเลยแล้วกันนะครับเอาเอาเอาหัวเลยเนาะ ภาพนี้ถ่ายด้วยนะ อ่ะขอเสียงปรบมือให้ครับทีมกลุ่มรักสุขภาพหน่อยครับ อ่าวันนี้ไม่แนะนำตัวแล้วเพราะว่ามันกิจกรรมเยอะเหนื่อยกันมาทั้งวัน